สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กับคุณครูช่อทิพย์ศรีวิไลค่ะหรือครูหญิงนั่นเองนะวันนี้ครูหญิงนะคะจะพานักเรียนชั้นม.2 เนี่ยไปรู้จักเกี่ยวกับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์การเขียนตัวเลขนะคะในรูปแบบของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะนักเรียนก็คือจำนวนบวกที่มีค่ามากๆหรือมีค่าน้อยนะคะในทางคณิตศาสตร์เนี่ยนิยมเขียนจำนวนดังกล่าวเนี่ยให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ซึ่งเขามีรูปทั่วไปดังนี้ค่ะ a คูณ10กำลัง n นะคะโดยที่เจ้า a ตัวนี้นะคะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ1แต่น้อยกว่า10นะคะพูดง่ายๆก็คือ a เนี่ยต้องเป็นตัวเลขตั้งแต่1เป็นต้นไปนะคะแต่ไม่ถึง10นั่นเองและ n ต้องเป็นจำนวนเต็มค่ะจำนวนด้านบนนะคะก็คือ 5,000 ล้านนะคะ 5,000 ล้านเวลาเขียนเนี่ยก็จะมีเลข0อยู่ด้วยกันทั้งหมด9ตัวนะคะจากการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะนักเรียนก็จะต้องอยู่ในรูปของ a คูณ10กำลัง n ค่ะโดยมีเงื่อนไขอย่างนี้ค่ะในชาร์ตนี้เนี่ยเป็นจำนวนที่มีค่ามากๆนั่นเองนะคะให้เราเนี่ยวางจุดทศนิยมนะคะลงไปเพื่อให้ได้ตัว a ออกมาก่อนนั่นเอง คุณครูจะเริ่มจากด้านหลังสุดเลยนะคะจริงๆแล้วจำนวนทุกจำนวนเนี่ยเขาจะมีจุดค่ะ แล้วก็มีทศนิยมเป็นเลข0เราสามารถทำได้แล้วเราก็ค่อยๆไล่นะคะจากจุดตรงนี้ค่ะเคลื่อนมาทางซ้ายมือนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ค่ะแล้วมาจุดไว้ที่หลังเลข5นะคะดังนั้น5ตัวนี้นะคะที่ถูกเรียกว่า a เพราะ a ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ1แต่น้อยกว่า10มันคือการที่เราเนี่ยเอาจุดทศนิยมนะคะเคลื่อนไปวาง เอาไว้เพื่อให้เกิด a ออกมานั่นเองซึ่งการเคลื่อนทศนิยมของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะเราเคลื่อนไปทั้งหมดกี่ช่อง1 2 3 4 5 6 7 8 9เคลื่อนไปทั้งหมด9ช่องนะคะดังนั้นบริเวณที่เคลื่อนไปตรงนี้แหละค่ะจะเป็นค่าของ n นั่นเอง n จึงเท่ากับ9ค่ะจากนิยามของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะก็คือ a คูณ10กำลัง n ซึ่งเราได้มาแล้วนะคะว่า a ของเราก็คือเลข5มันก็จะกลายเป็น5คูณ10 10ตัวนี้นะคะจะอยู่ในสูตรตลอดค่ะส่วนยกกำลัง n นั้นก็คือจำนวนที่เราเคลื่อนไปนั่นเองนะคะกลายเป็น5คูณ10กำลัง n นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะข้อด้านล่างนะคะ อ่านว่า 380 ล้านนะคะ3ก็ทำเหมือนเดิมค่ะจำนวนเต็มใดๆนะคะเขาก็จะมีจุดทศนิยม อยู่ด้านหลังนะคะจุดศูนย์เราก็เคลื่อนค่ะ เคลื่อนทศนิยมไปเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7ถ้านักเรียนเคลื่อนไปไว้ตรง7นะคะ a ของนักเรียนเนี่ยจะเป็น38ซึ่งไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของ a นะคะเพราะ a เนี่ยต้องการจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ1แต่น้อยกว่า10พวกนี้ก็จะเคลื่อนไปอีกครั้งหนึ่งค่ะจึ๊บ มันจะไปตกอยู่ระหว่างเลข3กับเลข8นะคะดังนั้น a ของเราก็จะคือ 3.8 นั่นเองนะคะ a คือ 3.8 โดยที่ n ค่ะก็คือจำนวนช่องที่เคลื่อนไป1 2 3 4 5 6 7 8 n คือ8ค่ะเคลื่อนก็จะกลายเป็น 3.8 ค่ะ คูณ10ตามสูตรนะคะยกกำลัง n ก็คือ8นั่นเองก็จะได้เป็น 3.8 คูณ10กำลัง8นั่นเองค่ะต่อมาค่ะข้อด้านล่างนะคะเราก็ทำเหมือนเดิม เคยมีจุด0นะคะเราก็เคลื่อนไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ค่ะของเราคือ11นะคะตอนนี้นะคะจุดทศนิยมของเราเนี่ยอยู่ระหว่างเลข7กับเลข8ค่ะ ดังนั้นค่า a ของเราข้อนี้ก็คือ 7.83 นั่นเองนะคะ 7.83 ค่ะ แล้วก็คูณ10ตามสูตรเลยโดยที่มีเลขชี้กำลัง n ก็คือ11นั่นเองนะคะต่อมาค่ะข้อด้านล่างเหมือนเดิมค่ะมีจุดทศนิยมคือ0แล้วก็นับไป1 2 3 4 5 6นะคะ อยู่ระหว่างเลข9กับเลข8ค่ะ a ของเราก็คือ 9.8 โดยที่ข้อนี้เนี่ย n เท่ากับ6ก็จะกลายเป็น 9.8 คูณ10กำลัง n คือ6นะคะในข้อสุดท้ายนะคุณครูจะลองปล่อยให้นักเรียนเนี่ยลองคิดเองนะคะสัก1นาทีค่ะลองดูนะว่าเราจะเขียนสัญกรณ์ได้ไหม หมดเวลาค่ะนักเรียน เราลองมาดูกันนะคะใส่จุดศูนย์เอาไว้แล้วก็เคลื่อนจุดค่ะเพื่อหาค่าของ a 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จุดจะอยู่ระหว่างเลข4กับเลข6ค่ะ โดยที่ n เท่ากับ9นะคะดังนั้นข้อนี้ a ของเราก็คือ 4.625 นะคะ 4.625 คูณ 10กำลัง 9 นั่นเองนะคะอันนี้คือแบบรูปของการเขียนสัญกรณ์ในกรณีที่เป็นจำนวนเต็มมากๆนั่นเองนะคะอันนี้ที่เป็นเลขน้อยมากๆกันบ้างนะคะตัวอย่างค่ะ 0.0006 นะคะกรณีนี้เนี่ยยังไม่เกิดค่า a นะคะแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในรูปของสัญกรณ์นะคะเราก็จะทำการเลื่อนจุดเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะเลื่อนจุดไปทาง ขวามือนะคะ เพื่อที่จะไปหาค่าของ a นั่นเอง เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 ถ้านักเรียนเริ่มไปแค่ 3 ตัวนะคะ ตัวที่นักเรียนจะได้ออกมาจะกลายเป็น 0.6 นะคะ เพราะจุดอยู่ระหว่าง 0 กับ 6 ดังนั้นยังไม่พอค่ะ เลื่อนไปอีกหนึ่งครั้ง ปึ๊บ จุดนะคะจะไปอยู่หลังเลข 6 แล้วเราก็จะได้เป็นเลข 6 ดังนั้นข้อนี้ค่า a คือ 6 นั่นเองนะคะ 6 ค่ะ แล้วก็คูณกับ 10 เป็นแพทเทิร์นเลยนะว่าต้องคูณกับ 10 ส่วน n นั้นจะเป็นอะไรก็อยู่ที่การเลื่อนจุดของเราเองเลื่อนมา 4 ครั้ง n ของเราเท่ากับ 4 ค่ะ แต่ข้อนี้นะคะเป็นกรณีของการที่เราเนี่ยเปลี่ยนจำนวนที่น้อยมากๆนะคะ ให้กลายเป็นสัญกรณ์ ดังนั้นเลขชี้กำลังของนักเรียนจะต้องติดลบค่ะ มันจะไม่เป็น 10กำลัง 4 แต่มันจะเป็น 10กำลังลบ 4 ค่ะ แบบนี้นั่นเองนะคะ มาดูข้อต่อมาเลยค่ะ จุดค่ะ อยู่ตรงนี้ เราก็ทำการเลื่อนจุดเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 ถ้านักเรียนเลื่อนมาแค่ 7 นะคะ นักเรียนจะได้อยู่ระหว่างเลข 0 กับเลข 4 มันจะได้เป็นค่า 0.49 ค่ะ ซึ่งยังไม่ได้เป็นค่าของ a นะ เพราะ a ต้องเป็นตั้งแต่ 1 แต่ไม่เกิน 10 นั่นเอง เราก็เลื่อนมาอีกค่ะ เลื่อนมาอยู่ระหว่าง 4 กับ 9 มันก็จะได้เป็น 4.9 นั่นเอง อันนี้ก็เป็นค่าของ a ค่ะ ส่วนเมื่อกี้ n นะคะ ก็คือการเลื่อนจุดมา เราเลื่อนมาทั้งหมดกี่ช่องคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เราเลื่อนมาทั้งหมด 8 ช่อง นั่นก็คือ n เท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ ก็จะกลายเป็น 4.9 คูณ 10 กำลัง 8 ค่ะ เหตุผลเพราะว่าเราเลื่อนจุดไปทางขวามือเลขชี้กำลังต้องติดลบนะคะ หรือมาค่ะ เราก็เลื่อนจุดเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 พอเราเลื่อนชำนาญขึ้นนะคะ เราก็จะรู้ว่าจุดมันจะต้องไปอยู่ตรงไหน ข้อนี้ค่ะ n เท่ากับ 7 นะคะ โดยที่ค่า a ของเราก็คือ 7.25 นะคะ ยังอยู่ในเงื่อนไข 7.25 ค่ะ แล้วก็คูณกับ 10 เป็นแพทเทิร์นเลยนะ ซึ่ง n ของเราเท่ากับ 7 แต่ข้อนี้เป็นการเลื่อนจุดไปทางขวามือค่ะ ดังนั้นก็ต้องยกกำลังลบ 7 นั่นเองค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จุดต้องอยู่ระหว่าง 1 กับ 4 ค่ะ n มีค่าเท่ากับ 9 ค่ะ โดยที่ a ของเราก็คือ 1.4 ค่ะ แล้วก็คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายคุณครูขออนุญาตให้เวลานักเรียน1 นาทีนะคะ ลองคิดดูนะว่านักเรียนได้สัญกรณ์เป็นเลขอะไรค่ะ หมดเวลาค่ะ นักเรียนเลื่อนจุดไปอยู่ที่เลขอะไรเอ่ย 1 2 นักเรียนเลื่อนจุดไปอยู่ที่เลข 1 กับเลข 3 ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ค่า a ของเราคือ 1.325 โดยที่มี n เท่ากับเลข 2 ค่ะ เขียนเป็นสัญกรณ์ได้ 1.325 คูณกับ 10 ยกกำลัง 2n นั่นเองนะคะเราจะสรุปได้ว่าเลื่อนจุดไปข้างหน้านะคะ ก็คือจำนวนที่มากๆเนี่ยเลื่อนจุดไปข้างหน้าก็คือเลื่อนจุดไปทางซ้ายมือของเรานะคะ จะทำให้ยกกำลังของเราเนี่ยมีค่าเป็นบวกค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนจุดถอยหลังก็คือเลื่อนจุดไปทางขวามือ กรณีที่เลขมันมีค่าน้อยๆนะคะทำให้เลขชี้กำลังเป็นลบนั่นเองค่ะ ตัวอย่าง 2015 ค่ะ .5 นะคะ กรณีนี้เนี่ยคือการเลื่อนจุดจากทางมือนั่นเอง เลื่อนไปทั้งหมด 3 ช่องนะคะ ดังนั้นจึงได้เป็น 2.0155 นะคะ คูณกับ 10 ยกกำลัง 3 และ 2.03 นะคะ กรณีนี้นะ เดิมเคยมีจุดอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนไปทางด้านหน้าก็คือไปทางซ้ายมือนะคะ ครูขอเรียกว่าซ้ายมือนะ เลื่อนไปทางซ้ายมืออีก 2 ช่อง มันก็จะกลายเป็น 1.0203 คูณ 10 กำลัง 2 นั่นเองค่ะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ตัวอย่างนี้ค่ะ ตัวอย่างนี้คือจำนวนที่มีค่าน้อยมากๆนะคะ ก็คือมีจุดทศนิยมอยู่แล้วแบบนี้ ดูอีกกรณีหนึ่งนะคะ กรณีที่เป็นเลขน้อยๆแบบนี้นะคะ ตัวอย่างค่ะ 0.000705 นะคะ กรณีนี้เนี่ยเขามีจุดทศนิยมอยู่แล้ว แล้วก็เป็นจำนวนที่น้อย เขาจะเกิดการเคลื่อนจุดทศนิยมนะคะ ไปทางขวามือค่ะ เคลื่อนไปทั้งหมด 4 ช่องนะคะ เมื่อเคลื่อนไปทางขวามือ จะทำให้เลขชี้กำลังนั้นติดลบค่ะ จึงกลายเป็น 7.05 คูณ 10 กำลังลบ 4 ค่ะ เช่นเดียวกับด้านล่าง 0.00009 นะคะ มันก็จะเกิดการเคลื่อนจุดทศนิยมจากตรงนี้นะคะ ไปทางขวามือทั้งหมด 5 ช่อง จึงกลายเป็น 9 คูณ 10 กำลังลบ 5 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคในการที่เราจะใช้ในการเขียนสัญกรณ์นั่นเองค่ะวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันบ้างนะคะ ในกรณีนี้ค่ะทั้งหมด 4 ข้อเนี่ย อารมณ์ของเขาเนี่ยเหมือนจะอยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แล้วเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเลขคูณ 10 กำลังใช่ไหมคะ แต่มันติดปัญหานิดเดียวค่ะ ตรงที่ตัวที่เป็นโจทย์ด้านหน้าตรงเนี้ยเขายังไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของ A นะคะ ก็คือเกือบจะเป็นสัญกรณ์ใกล้เคียงแต่ยังไม่เป็นนะคะ เหตุผลเพราะว่าค่า a เนี่ยยังไม่อยู่ในเงื่อนไขของการที่บอกว่า a มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่า 10 นะคะ เพราะว่าจากข้อที่ 1 ค่ะ มันคือ 47.57 ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนกรุ๊ปนี้ค่ะ ให้กลายเป็นสัญกรณ์ก่อนนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย เขาเคยมีจุดอยู่แล้วตรงนี้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ต้องเลื่อนจุดไปทางซ้ายมือหรือทางขวามือคะ เพื่อให้เกิดเป็น a ต้องเลื่อนจุดไปทางซ้ายมือค่ะ เลื่อนไป 1ปุ๊บนะคะ ให้อยู่ระหว่าง 4 กับ 7 ดังนั้นตรงนี้จะได้ n ที่เป็นค่าบวก 1 นะคะ เหตุผลเพราะว่าเราเลื่อนไปทางซ้ายมือนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่า a ตรงนี้ค่ะ จะเปลี่ยนไปเป็น 4.757 นะคะ แล้วก็คูณกับ 10 กำลัง 1 นะคะ จากการที่เปลี่ยนสีฟ้าตรงนี้เนี่ย มันจะได้ค่า n เป็นบวก 1 นะคะ เดิมก็มีอีกคูณ 10 กำลัง 5 ดังนั้นจับเขามารวมกันค่ะ จะกลายเป็น 4.757 คูณ 10 กำลัง 6 นั่นเองนะคะ ฐานเหมือนกันเราก็จะเอาเลขชี้กำลังเขาเนี่ยมาบวกกันค่ะ แบบนี้นะ ต่อมาค่ะข้อที่ 2 นะคะ เหมือน 143 นะคะ ให้กลายเป็น a ก่อน มันก็เกิดจากการเลื่อนจุดที่เคยมีอยู่ข้างหลังนะคะ ซึ่งมันไม่ได้มีมาก่อนนะคะ มันเป็นจำนวนเต็ม แต่เรารู้อยู่แล้วว่าจำนวนเต็มเนี่ยมีจุดเป็นศูนย์ได้นะคะ ก็คือมีจุดอยู่ข้างหลัง เคลื่อนไปทางซ้ายมือค่ะ 1 2 ดังนั้นก็จะไปอยู่ระหว่างเลข 7 กับเลข 4 ค่ะ กลายเป็น 7.43 ซึ่งมันคือ n เท่ากับบวก 2 นั่นเองนะคะ เพราะเคลื่อนไปทางซ้ายมือค่ะ จะกลายเป็น 7.43 นะคะ คูณ 10 กำลัง 2 ค่ะ และเดิมก็เคยมี 10 กำลัง 7 เอามาคูณกันแบบนี้ จะกลายเป็น 7.43 นะคะ คูณ 10 กำลัง 9 ค่ะ เพราะว่าเอา 2 กับ 7 มาบวกกันนั่นเองนะคะ ข้อต่อมาค่ะ 0.56 คูณ 10 กำลัง 5 นะคะ ก็เหมือนจะเป็นสัญกรณ์แต่ก็ยังไม่เป็นนะคะ มีจุดอยู่ตรงนี้นะคะ ระหว่าง 0 กับ 5 ซึ่งมันไม่เพียงพอที่จะเป็น a นะคะ เราก็เลื่อนจุดไปทางขวามือค่ะ เลื่อนมาปุ๊บ ให้มันอยู่ระหว่าง 5 กับ 6 นะคะ ดังนั้นข้อนี้เลื่อนจุดไปทางขวา ค่า n ก็ต้องติดลบ 1 นะคะ ก็จะกลายเป็น 5.6 ค่ะ คูณ 10 กำลังลบ 1 นะคะ แล้วเดิมก็มี 10 กำลัง 5 แล้วเราก็เอามาบวกกันค่ะ กลายเป็น 5.6 นะคะ คูณ 10 กำลัง ให้นักเรียนเอาลบ 1 นะคะ กับ 5 มาบวกกัน ลบ 1 บวก 5 ก็ได้เป็น 4 นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 5.6 คูณ 10 กำลัง 4 ค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เคยมีจุดอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ต้องเลื่อนไปทางขวาหรือทางซ้าย เลื่อนไปทางขวามือนะคะ เลื่อนไปเลย 1 2 3 4 5 ให้อยู่ระหว่าง 9 กับ 3 นะคะ เลื่อนไปทางขวามือ ดังนั้นค่า n ต้องมีค่าเป็นลบ 5 นะคะ จากอันนี้เราก็จะได้ ค่า a คือ 9.3 9.3 ค่ะ คูณ 10 กำลังลบ 5 แล้วเดิมเคยมีอยู่เท่าไหร่คะ เคยมีอยู่ 10 กำลังลบ 7 ค่ะ ก็จับมาบวกกันนะคะ กลายเป็น 9.3 ค่ะ คูณ 10 กำลังอะไร เอาลบ 5 กับลบ 7 บวกกันนะคะ ก็จะกลายเป็นคูณ 10 กำลังลบ 12 ค่ะ แบบนี้นะคะ นี้นะคะ คุณครูก็จะฝากการบ้านนักเรียนนะคะ เอาไว้แบบฝึกหัด 5.1 กไก่ค่ะ ทั้งหมด 8 ข้อนะคะ ให้นักเรียนลองเอาไปทำดูนะ แล้วก็ทำใส่ลงในสมุดนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ